ลุกขึ้นสาละวัน
สวัสดีภาษาไทย สบาย
ลุกขึ้นสาละวัน ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
เยอะมาก
นี่จะเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะ ทุกคนอยู่บ้าน
อ๋อ ใช่ อากาศมันร้อน ใครๆ ก็อยากกิน ใช่ค่ะ
บ้านเนี่ยก็โทรมาสั่งกินที่บ้านกันอย่างเงี้ย เสาร์อาทิตย์เข้าบ้าน
เดิมไม่มีกระแสก็ขายดีอยู่แล้ว
สีเขียวแล้ว นี่ได้แล้ว รับเลยเร็วๆ นี่สีอะไรเบอร์อะไร
12 อันนี้ต่อมา 12 ก่อน เดี๋ยวก่อน 12 ค่ะ 12 ว่ามาเนี่ย โอเค โอเค น่ารักเหลือเกิน โอเค
ทุกคน
13
เบิ่งคนพี่น้อง
โอเค แจ้งเขียนนะ
คิวแน่นมาก
คุณจิ้งหรีดคะ เรียบร้อยนะ เอาไปเลย เรียบร้อยหมดแล้ว
แม่กำลังจะพูดใหม่ แม่กำลังจะพูดใหม่
นะครับ โทษนะครับ ไม่ต้อง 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 จัดการเอง ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอบคุณมากค่ะ เอาละ ขอบคุณมากนะ
20
20 มา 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 ใหญ่ไฟกระพริบ โอเค ถ้ามาคนละถุงสองถุงนะ ถ้าเจ็บก็รับรอง
พี่น้อง สวัสดีภาษาไทย สวัสดีภาษาลาว <laughs> อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงวงเวียน 22 พี่น้อง เจ้าดังที่สุด โอ้ย บ่ได้กินดอก ถ่าชั่วโมงหนึ่งพุ้นพี่น้อง แต่ข้อยต้องไปเฮ็ดงานเนาะ มื้อใหม่ก่อนพี่น้อง เบิ่ง ให้เบิ่งคนคิวแบบ ถามเจ้าของร้านเพิ่นแล้ว เพิ่นบอกว่า คิวชั่วโมงหนึ่งอะตีไว้เลย เพิ่นเลยแนะนำว่าให้สั่งไว้ แล้วจั่งอีกชั่วโมงหนึ่งจั่งแวะมาเอา ก็เลยบอกว่าข้อยไปโดน แต่เพิ่นก็เว้าจาดีเด้ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง ตามกระแส แต่ก็อดกิน <laughs> ร้านนี้ได้กิน เคยได้กินตั้งแต่ เคยมาอยู่นี่ใหม่ๆย้อนว่า เพิ่นอยู่ใกล้กับ บ้านน้องสาวเฮียข่อย หน้าปากซอยกับร้านเพิ่น ตอนตะกี้อะเพิ่นอยู่หม้องเก่าเนาะบัดนี้เพิ่นย้ายมาอยู่ฝั่งนี่แหล้วพี่น้องก็บ่เป็นหยัง เฮามีโอกาสเฮาจั่งมาใหม่ ลองแวะมาเบิ่งเนาะเฮ็ดงานก่อน จั่งเฮาจั่งสิแวะมากิน ไป ออกทางนี้ อดกินเลยใกล้ๆนี่พี่น้องบ่ได้ไกลย่างมาใกล้ๆ แดดก็แดด โอ้ยข่อยย่างจนข่อยเมื่อยเบิ่งแหน่ หัวหยองเบิดความแดด ไปเฮ็ดงานสั่นบ่ได้กินก็อดเอา ตามกระแสคนไทยที่โด่งดังที่สุดในโลก <laughs> ไปกินข้าวเหนียวมะม่วง อยู่เทิงเวทีระดับโลกเนาะ สุดยอดเลย คนไทยเพิ่นก็ชื่นชมเนาะ น้องน่ารักอีหลีเต้นแบบ เต้นเก่ง เสียงพุ่งแฮงเนาะน้องมีเสน่ห์ มื้อใหม่จั่งสิพามาเบิ่งใหม่ตามกระแส แต่ว่าเจ้านี่ก็บ่ต้องตามกระแสก็แซ่บที่สุดแล้ว แซ่บเลยแหละพี่น้องเจ้านี่ยอมรับเลย เฮากลับมาโผล่ <laughs> อัน ถนนเจริญกรุงที่เก่า เฮาสิไปหัวลำโพงเบิ่งคนเบิ่งบรรยากาศ วันเสาร์คนก็หลาย เป็นจั่งใดน้อบ่ได้พ้อกันโดน ข่าวว่าโควอก็บ่หยุดบ่หย่อน มีหมูมีไก่นำ ขายดีนี่ I am China หมดกินเลยข่อย บรรยากาศแถวนี้ เยาวราชวงเวียน22
I'm so lucky
เยื้องกันเบิด
ช็อปครบ300 บาท
ก็เป็นหยัง บ่ได้กินกะ มื้อใหม่ ขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเด้อ เบิ่งคิวแล้วโอ้ยเป็นตาย้าน ฮ้อนก็ฮ้อน หัวฟูเลยข่อย
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
เอากับมาทะลุใส่ เยาวราชคือเก่า โอ้ ปาท่องโก๋ ฟ้าตัวใหญ่เฮียง ค่ะขอดูก่อนค่ะ <laughs> ขอถ่ายกันค่ะไม่เคยเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวใหญ่มาก
ตัวเล็ก4 ตัวค่ะ
ปาท่องโก๋ตัวใหญ่แฮง ปาท่องโก๋ซาลาเปาตัวเล็ก5 บาทตัวใหญ่10 บาทพี่น้อง โอ้ย เพิ่นขายอยู่ซอยนี่ เท็กซัส ซอยเยาวราช โอ้ยฮ้อน ร้อนมาก เยาวราชพี่น้องแดดแดด